กินข้าวกับพวกผมไหมครับ ว่าไงครับวันนี้กินอะไรดี ไปกับพี่นะเดี๋ยวพี่จัดการให้หมดทุกอย่างเลย นะ
เดี๋ยวพี่ดูแลเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรบ๊ายบาย
การกระทำทางสายตาก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
ไม่ยอมรับ
การกระทำทางกายก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
ไม่นิ่งเฉย
การกระทำที่มีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ ก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดนะครับ
ไม่ยอมรับ ไม่นิ่งเฉย ไม่กระทำ Stop sexual harassment ถูกล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศ รีบแจ้งหัวหน้างานหรือโทรสายด่วนพม. 1300 ค่ะ